ร้านกูแนมบ่เห็น จนไปตักเอาเปลือกบักนาว
อะไรเห็นอยู่เกียร์ออกอยู่ ว่าไปจะมาเห็นฟันน่ะ
ไปไปกินเดี๋ยวสิพาไปตัดแว่นเท่าไหร่ อดว่าได้แล้ว เดี๋ยวสิพาไปแล้วค่ะคุณเจ้า บ่ไหวแล้วร้านกู กินไปบัดนี้ว่าตำบักหุ่งกูขมมากเลย
นั่งรู้แล้วโอไปเป็นเชฟไง
ตายห่าไปแล้วแก้วเอ้ย
มึงปรุงมั่วอะไรแบบนั้น ใช้หลักการจำ
ผงชูรสเนี่ยไม่ใช่ละใส่เกลือลงไปมันนะ โอ้ยอันนี้ก็คือห่อนผักแท้
แบบไม่เลย
พอใจอยู่ว่ามันแสบแต่มันห่อน
นั่นแหละ
มากินนำกันนะคุณเจ้าเนาะ คิมพูดบ้างเขาบอก
แซ่บอยู่
คิมคำผมด้วยเนาะ คิมคำผม
ไปทำหน่อยก็